มื่อวานเราไปงานใช่กับ Anne's
เราไปร่วมงานอืม
หลังจากจบรายการเนาะ
Place ดูมีภาพไหมมีภาพเอาภาพดีกว่าพวกเราได้ไปร่วมงานกันหมดเลย ซึ่งแอนเขาบอกว่าไงนะ
จ้ะ พี่แอนบอกว่าดีใจมากเลยนะอ้นไปเอามาหมดนี่ได้ไงบอกว่าไม่ได้อยู่ที่อ้นสิทุกคนก็ตั้งใจจะไปหาพี่แอนเปิด
เออ
Anne's Place นะคะที่พัฒนาการซอย สี่สิบสอง แต่ว่าต้องเข้าซอย สี่สิบสี่
ใช
เออเมื่
ครับ
่
อวานยังถามอ้นอยู่เลยว่าเอ๊ะไม่เข้าใจว่าอยู่สี่สิบสองเนี่ยเข้าสี่สิบสี่ปรากฏว่าพอไปถึงปั๊บอ๋อถ้าสี่สิบสองมันเข้าไม่ได้
อืม
มันไม่ได
เอ้
ว่าง่ายๆก็คือถ้าอยู่
อ
ต้องเข้าสี่สี่
พัฒนาการเข้าสี่สิบสี่เลยแล้วเดี๋ยวมันก็วกเข้าสี่สิบสอง
แล้วเลี้ยวขวาไป
ใช่ไป
ใช
เองเออ
ง่ายไป่ง่าย
อืม
ก็นี่แหละครับว่าที่สามีของคุณแอนทองประสมคุณ
พี่เอ
พี่เอ
คุณเอ
ใช่
นะฮะ
ธินพันธ์นะคะ
ค่ะพี่เอ
เราก็ไม่รู้เราก็ไปร่วมงานใช่ไหมดอกมงดอกไม้อะไรแล้วก็เต็มที่เราก็อาศัยดอกไม้คุณวดอเขานี่แหละก็
ครับ
เดี๋ยว
ยืนจับไปดิ
ทำไมคุณไม่เตรียมไปคะ
ดิฉันมันฉุกละหุกอ่ะ
ไม่แอนเขาสั่ง
อ๋อ
เออ
แล้วเขาบอกว่ามาไม่ต้องเอาดอกไม้นะเปลืองเออ
ใช่
อ๋อ
เราก็เลยเอาซาลาเปาไปร่วมงานแจก
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงโทษทีกลัวสงสารคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องยืนทั้งรายการเรานั่งเรา
พี่ๆนักข่าว โอ้
เออนั่งโอเค
นั่ง
นั่ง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 
โอเค
โอ้เรา
เออจริง
เมื่อยเมื่อย
ไม่นั่งเขาไม่นั่งไง
หอมหมอน
เราไม่นั่งเขาไม่นั่งไง
เขารออยู่เขารออยู่
เราไม่นั่งเขาไม่นั่ง
โอ้เขาก็ไม่นั่ง
เออเอาละมาต่อกลับไปกลับกลับไปดูภาพเดิมเมื่อกี้นี่หน่อยทีเนี้ยที่
อ่ะ
Anne's Place เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับ shopping complex มีร้านอาหารมี
จ้ะ
สถาสถาบันเสริมความงาม
อื
ครับ
ม
มีอะไรอีกนะ
ห้องพักมีห้องพักด้วยนะ
ห้องพัก
ข้างหลังอ่ะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์
เป็นอพาร์ตเมนต์
ใช่ให้คน
กี่ห้อง
อ๋อ
ใช่
อ่ะพี่อ้นประมาณ
เช่า
ก็เยอะอ่ะหลายห้องเลยเขาไม่เขาไม่เปิดสามห้องหรอกแจ็ค
เยอะ เยอะเลยฮะ พอแล้วพอแล้ว
เออมากกว่าสิบ
<laughs> ทำไม่ดี
เมื่อวานนี้เขาบอกเลยว่าทุกคนนะที่ไปร่วมงานเนี่ยต่างก็มีโอกาสได้จับไมค์
ครับผม
คือตอนแรกเราไปเป็นแขกเราก็ไม่รู้ตัว
อืม
อาไก่แบบไอ้ยอ้นศรีพันธ์
ฮะพิธีกรไงพิธีกรตอนแรก
อยู่ดีส่งไม้ให้
ไม่ อ้นศรีพันธ์พูดพูดอยู่อยู่ดีก็จับสิถือถือ ต่อเลย
<laughs>
ช่วยกันช่วย
นะเออ
ไม่แล้วไงแล้วนางก็
กัน
ไม่ไม่
ไปกินไปซอยส้มตำ
ไม่ไม่ไม่แล้วทุกคนก็เหมือนกับเล่นเก้าอี้ดนตรีอ่ะแต่มันสนุกตรงที่ว่ามันเหมือนกับงานครอบครัวไง
ครับผม ฮะ
เออแล้วเราก็เลยได้เจอเหมือนคนที่สนิทกันหมดอะไรแบบ
มันไม่ต้องเป็นพิธีการว่าเราไปดิวคุณวดอกับคุณสมพลมาแล้วเป็นพิธีกรไม่ต้องทุกคนมาได้จับไมค์หมดช่วยกันดำเนิน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
จับไม่หมด
รายการ
เออ
ดีครับผมอาหารก็อร่อยนะเมื่อวานนี้
อาหารอร่อย
ได้ข่าวว่าคุณก็กินเยอะพอสมควรนะคุณแจ็ค
ผมชิมให้รู้ว่าร้านเขาเนี่ยผ่านหรือเปล่าผ่านทุกร้านครับผมชิมมาหมดแล้ว
อื
อืม
เอออร่อยมาก
ม
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ธัญญาก็ได้กินด้วย
แต่
กินก็นั่งกินอยู่จนแบบจนกลับอะเนาะ
เออ
นี่ไงเขารวมตัวกันพวกแก๊ง Five Star สมัยก่อน
Five Star New Kids Five
มี ใครบ้างเมื่อวานมีใครบ้าง
New Kids
อุ้ย
เมื่อวาน
Star
เออ
เห็นเขาเงียบๆเมาส์ดาราเยอะนะโอ้เมาส์มันมาก
อะไรอะไร นี่ได้ข่าวว่าตัวดิฉันเองเนี่ยโดนเมาส์เยอะสุด
ตอนนี้วันนี้
เป็นไงบ้างครับคือพี่แอนแต่ก่อนก็คือเป็นแก๊ง New Kids
นั่งเมาส์ เป็นแก๊ง New Kids Five Star ก็มีคุณบอยพีรพลนะแล้วก็เมื่อ
ครับ
คือพอตอนกลับไปแล้วเนี่ยก็มาเห็นรูปก็มีคุณนัทมีเรีย
อ่าพี่นัทมีเร
อืม
ก็ไปด้วยนะคะ
ก็ไป
มีอาร์ตพลังธรรมก็ถือว่าเป็นงานที่แบบแก๊งเพื่อนๆ
ครับ
สมัยก่อนมาเจอกันนะคะ
เออ และที่สำคัญเลยช่วงท้ายอ่ะเขาแถลงข่าวว่าปลายปีหน้าหรือไม่ก็ต้นปีหกหนึ่งปลายปีหน้าคือปีหกสิบถูกป่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
หรือไม่ก็ต้นปีหกหนึ่งเนี่ยพี่แอนกับพี่เอจะแต่งงาน
เป็นข่าวดีมากครับเพราะว่าผมรอมา
เออ
สิบกว่าปีในที่สุดแอนก็แต่งงานแล้วในที่สุด
อ่า
เขาเข้ากันสิบสี่
นะครับวันนี้
ปีเนาะ
อ๋อสิบสี่ปี
ประมาณ สิบสี่ปี พอปีหน้าก็ สิบห้า ปีแล้ว โอ้โห
เออ
ถ้ามีลูกไปตั้งแต่ตอนนู้นนะป่านนี้ลูกโตแล้ว
ใช่
จำได้ใช่ไหมเราติดตามข่าวในวงการบันเทิงเนี่ยแอนทองประสมเนี่ยมักจะโดนยื่นไมค์ถูกถามเสมอเลยว่า
ครับ
เมื่อไหร่จะแต่งงาน
เมื่อไหร่จะ
แล้ว
อืม
แต่งงาน
เราก็ลุ้นมาทุกปีจริงๆเนาะ
ใช่
แล้วเราก็แบบเฮ้ยบอกเลยว่าแต่งบอกเลยว่าแต่งแอนก็บอกเดี๋ยวก่อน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 
อืม เข้าเลขสี่แล้วไง
สิบก็
มันมันเข้าเลขสี่ละ
อะไรนะเลย
เข้าเลขสี่ละไม่ควรรอช้า
ต้องแต่งแล้วต้องแต่งแล้ว
ไม่แล้วเราเราคิดว่าเขาไม่น่าจะมีพิธีแล้วอ่ะเราคิดว่าเขาก็ไม่ต้องแต่งแล้วคือเขาอยู่กันเหมือนเป็นเป็นพี่เป็นเพื่อนกันไปแล้ว
ไปกว่านี้ละ
อืมแต่เขาเขา
ไง
อืม
บอกแล้วไงบอกว่าถ้าแต่งปุ๊บเนี่ยมีลูกเลย
มีลูกเลย
ทันที
มีลูกทันที
โอ้ดีครับ
จริงๆมีได้เลยนะเนี่ยอ๋อแต่เขาติดละครน้องณเดชน์ยาย่าอยู่
ไม่รอช้า
ถูกต้อง
มีไม่
ก็ท้องก็
ครับผม
ได้
ทำงานไปไงไม่เป็นไรเลย
เขาต้องดูแล
อ่
อ่ะ
อ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับแอนกับพี่เอด้วยนะค
า
ถึง
ะ
ครับผม
แม้ว่า
ฮะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่